ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ รถเขามาทำอะไรหน้าบ้านลุงพล อ่ะ พอเราเดินมา พอเดินเราเดินมาแล้วก็ <laughs> ออกรถออกตัวทันที เลย คืออะไรอ่ะ <laughs> จอดอยู่ตะบักดนพี่น้อง <laughs> มันว่าเป็นที่พักริมทางบ่หนู <laughs> นึกว่าเป็นที่พักริมทางหรือเปล่าหรืออะไรยังไง จอดตั้งนานนะพี่น้องนะคือว่าเห็นรถบรรทุกเราจอดตรงนี้ก็เลยจอดเหรอ หรืออะไรยังไง จอดตั้งโดนข่อยก็ซ่อมเมืองโอ้ยมึงถ่ายคลิปมึงก็นะมา พอแต่เห็นเราเดินออกมา <laughs> ออกมามันก็ออกตู่เลยช้า อืมงง อืมเป็นที่พักริมทาง <laughs> หรือเปล่า นะคะเป็นน่าจะเป็นรถอัน รถบดอัด เมื่อกี้นี้นะคะ เทรลเลอร์บรรทุกรถ บดอัดนะแต่ก็เหมือนเป็นรถ รถเอ่อ รถน้ำอ่ะ รถเหมือนรถดูดซ่วมอ่ะรถเหมือนรถดูดน้ำรถน้ำอ่ะ ค่ะ ไหนๆก็เดินออกมาแล้ว เอามันได้แปดนาทีกันเด้อพี่น้อง <laughs> วันนี้ลมดีมาก อากาศอะแต่ว่าท้องฟ้าโปร่งนะที่หลายๆที่ก็มี มีอะไรนะมีฝนเนาะ โอ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นจะเห่าเลย รถมาจอดอยู่ตั้งนาน <coughs> อย่าทำเป็นเห่าบัดที่นี่นั่น รถมาจอดหน้าบ้านไม่เห่านะ อืม เก เนเก อีมงคลไอ้มงคลนะเป็นเห่า ไอ้กี้มัน อีเป๋ออกมาเป๋ เบิ่งสภาพมึงเนี่ย <laughs> ไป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 กลับกลับ มามา มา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  อยู่ดีทั้งสามตัวมาอีเป๋มามึงอย่าซ่า มาเลย กลับมากลับบ้านกลับมากลับบ้านกลับบ้านเร็วๆ โอ้ เบิ่งมีแต่หมาพิการถ้าเป็น อีกี้เข้ามา <coughs> เข้ามาแม่รถเหยียบมา นี่นี่นี่รถจะเหยียบนี่เห็นไหมรถมาอย่างแรงนี่ โอ้เนาะ อ้าวสิไล่รถอีก เข้ามา เอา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  เอา คือบ้า ไปดูสภาพเลยสองตัวสุนะ ช่างตั้ม แต่งรถก็ไม่เสร็จสักที ไม่ได้แต่งแบบอันนั้นนะพ่นสี พ่นสีพื้นรถ ให้เป็นสีส้ม ทำเป็นสีส้มนะจ๊ะ จากพื้นดำ พื้นดำน่ะ ก็เฮ็ดเป็นสีส้ม จังใดจังมักสีส้ม ตัว ตัวดำอ่ะ ให้เป็นสีเหลืองบัดนี้ <laughs> อันนี้ จะเอาขาวตัดส้มตัดเหลืองเนาะ ตัวตัวกระบอกดำอ่ะ สีเหลือง แค่สีก็สีดำเหมือนเดิมดีนะมันไม่ไม่พ่นแค่สีเป็น เป็น <laughs> สีอย่างอื่น <laughs> นี่นะ ตัวแม่ยังไม่เสร็จนะ อันนี้ตัวลูก ตัวลูกนี่พ่นแต่กระบอกดำ ปกติมันมาแบบนี้มันดำ นะมันดำ มันดำทั้งทั้งข้างบนข้างล่างมันก็ทำทำพื้นข้างบนนี้เป็นสีส้มทีนี้นะ อืมจักสีจักมือจักเว้นล่ะ ล้างรถกับสองอาทิตย์ กว่าสิเลี้ยวพี่น้อง อืม ว่าที่จริงแล้วมันถ้ามันสีมันสีเดิมๆมันก็สวยอยู่ อยากได้สีส้ม ค่ะ เมื่อกี้เนี่ยรถมาจอดอะจอดหน้าเลยนะ เป็น ยี่สิบนาทีอะกว่าพอลี่จะเดินออกมาเนาะมันทำไมได้ยินเสียงรถมัน สตาร์ทอยู่หน้าบ้านลุงพลเนาะ พอเราเดินออกไปเท่านั้นแหละ มันออกตัวกันเลยจ้ะ <laughs> เออไม่ไม่ถามไม่อะไรเราเลยนะ แต่แต่ต่อพอยังไม่เห็นคนนี่มันจอดกันตั้งนานนะ และไอ้สามตัวนั้นก็ไม่เห่าด้วยนะคะอืม สามตัวก็ไม่ยอมเห่า มันรถคันใหญ่มั้งมันเลยไม่ไม่กล้าเห่า อืมค่ะ ก็พอพอลี่เดินมาถึงนี่ มันเห็นว่ามีคนออกมา มันก็ออกตัวไปเลยจ้า แทนที่จะเออ ทักทายเราหน่อยเนาะเออว่าจอดรถพักรถรอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่ะไปเลยอัดลาดจ้ะ <laughs> อู้ล้ม ลมอากาศดีมากค่ะวันนี้ อากาศดี ช่วงนี้ก็ อ่า จะเงาเงานิดนึง เพราะอะไร เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ปิดหน้ายางเนาะ ปิดหน้ายางนะคะอ่าสวนยางแถวนี้แถวนี้ ก็จะไม่มีคนมากรีดแล้วเนาะ ปกติถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยเรายังอุ่นใจ เพราะว่ามองไปก็จะเห็นไฟ เห็นไฟกรีดยางแต่ละสวนแต่ละสวนนะ อืม โอ้ยยังนั่นยังมีอยู่ ยังยังมีคนกรีดอยู่ ยังเห็นไฟเฮ้ยหรือว่า เจ้าหน้าที่เนาะ เพราะว่ามันมีการ การอ่าตั้ง ตั้งแคมป์ของเจ้าหน้าที่อยู่ของที่ของอ่า ของไปรษณีย์อะค่ะ ที่ที่ของไปรษณีย์อะ อืม เขามาตั้งแคมป์นอนเฝ้าระวังไฟป่า เนาะอยู่ตรงอยู่ตรงของที่ของ ของอ่า อะไรนะ ของไปรษณีย์อะค่ะ อืม ของป้าเจ้าคุณนั่นแหละ ของพี่สาวหนูนี่แหละ พี่พี่พี่ลูกพี่ลูกน้องกันนี่แหละ นะคะมันก็จะมีแคมป์อยู่ตรง ทางเข้าทางเข้าตรงนั้นอะ อ่า ที่เคยเป็นร้านของย่าหนิงอะ ก่อนนั้นอะ ใครจำได้ ที่ย่าหนิง ปลูก ทำเป็น ทำเป็นกระกระต๊อบขายของอะ ที่ลงไปตรงนั้นมันจะเป็นจะเป็นอะไรนะ แคมป์เขาทำเป็นเขาทำเป็นแคมป์ เป็น เป็นเหมือน เหมือนเถียงนี่ได้พี่น้องเหมือนเถียงเถียงเถียงนานี่แหมอืม ค่ะ ก็ อ่ามานอนเฝ้าระวังไฟ ที่มันจะเกิด ตรงภูกระโล้น แล้วก็ภูเหล็กไฟเนาะส่วนใหญ่ปีที่แล้วมันก็จะไหม้ไหม้ตรงนี้ลามลงมา ไหม้จากภูกระโล้นอะลงมานะ ก็ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลน่ากลัวเนาะเพราะว่ามันคนก็รู้จักกันทั้งนั้นนะคะ เพราะว่า เจ้าหน้าที่ที่ที่มานอนเฝ้าระวังก็เป็นคนในคนในพื้นที่นะคะ ที่ รับค่าจ้างจาก จากทางการอ่ะนะอืมเขาเรียกว่าเป็นลูกจ้างชั่วคราวอะนะคะ พี่น้อง อืมก็คนในหมู่บ้านนี่แหละ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะคะ อีกี้มึงเข้ามาไหม คลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ